เอาละครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมก็วันนี้อยู่กับรายการตามข่าวเกมนะครับผมก็เป็นรายการแบบว่าที่ผมคิดขึ้นมาเองนะครับเพราะไม่รู้จะตั้งชื่ออะไรแล้วโคตรโง่เลยก็นะครับผมวันนี้เราจะมาตามข่าวเกม Anime Vanguard นะครับหรือเกมที่เรียกได้ว่าเป็น Anime Adventure ของยุคสมัยนี้นะครับที่ทุกคนกำลังตั้งตารอตั้งแบบว่าความคาดหวังไว้กับมันนะครับซึ่งบอกว่าจะเปิดภายในเดือนนี้นะครับแต่ตอนนี้ยังไม่เห็นข้อมูลอะไรมาเลยนะครับนอกจาก trailer ของเกมเนี่ยที่เพิ่งปล่อยออกมาไม่นานมานี้นะครับก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดคุยกันนะครับว่ามันจะเปิดวันไหนมีอะไรประกาศบ้างแล้วข่าวล่าสุดของเกมเป็นยังไงนะครับก็ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมแล้วเดี๋ยวไปดูคลิปกันเลยอยากมี Robux กันหรือเปล่าต้องร้านนี้เลย โอเคครับผมเรามาเริ่มกันที่ตรงหน้าจอของผมเมื่อกี้ก่อนเลย It's almost Anime Vanguard Release นะครับซึ่งประมาณว่าใกล้แล้วนะครับที่ Anime Vanguard เนี่ยจะเปิดตัวนะครับหรือว่าจะปล่อยเกมออกมาให้เล่นนะครับแล้วมันก็ขีดไว้นะครับว่า on จุดจุด at จุดจุดเหมือนเป็นประมาณแบบว่าตั้งเวลาเขาดาวเกมนะครับซึ่งต้องบอกว่าตรงนี้นะครับทาง moderator ของเกมหรือพวกแอดมินเนี่ยได้ออกมาบอกแล้วนะครับว่าการที่มีเวลาออกมาบอกแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ของจริงนะครับซึ่ง Anime Vanguard เนี่ยยังไม่มี Official Release Date นะครับหรือว่ายังไม่มีวันที่แน่นอนนะครับที่จะปล่อยเกมออกมานั่นเองนะครับผมโอเคครับแล้วไหนที่ Anime Vanguard บอกว่าจะปล่อยภายในเดือนนี้ตั้งแต่ตอนเดือนที่แล้วหรือต้นเดือนนี้นะครับที่มันบอกว่าเออจะปล่อยภายในเดือนนี้แหละแต่ว่าไม่ใช่วันที่ห้านะก็เดี๋ยวเรามาเลื่อนดูข้างบนกันนะครับซึ่งทางเกมเนี่ยได้ประกาศไว้แล้วนะครับเนี่ยว่าเกมเนี่ยจะไม่ปล่อยวันที่ห้านะครับในวันที่สามเดือนห้านะครับจะไม่ได้ปล่อยวันที่ห้านี้แล้วก็พวกเราเนี่ยกำลังแบบว่าทำเกมออกมาให้ perfect นะครับในตอนที่เกมเปิดออกมานะครับแล้วก็พวกเรายังไม่อยากปล่อยแบบว่าเรียกว่าอะไรดีปล่อยวันออกมานะครับผมแต่ว่าพวกเราเนี่ยสามารถจะ confirm ได้ว่ามันจะต้องอยู่ภายในเดือนเดือนเมษแน่นอนก็คือเดือนที่ห้านะครับเดือนนี้นั่นเองนะครับแต่เนี่ยพวกเราเนี่ยจะทำการประกาศวันในภายหลังนะครับเพราะว่าเรายังไม่ชัวร์เหมือนกันครับตอนนี้ก็คือมันประกาศต่อเมื่อมันชัวร์นั่นแหละซึ่งตอนนี้ยังไม่มีประกาศออกมานะครับว่าวันที่จะเปิดเนี่ยมันจะอยู่วันไหนนะครับแต่ที่แน่ๆคือจะเป็นเดือนนี้แน่นอนนะครับสามารถสบายใจได้นะครับถ้าไม่ใช่เดือนนี้ก็มันบิดนะครับมันบิดก็คือนั่นแหละครับ Delay Vanguard ตามที่มันตั้งชื่อกันมาเลยโอเคครับแล้วก็ทาง Anime Vanguard ได้ปล่อย trailer นะครับเป็น Final Trailer ออกมาวันที่สิบแปดเดือนห้านะครับเป็นถ้าทุกคนได้ดูแล้วนะครับก็คือจะเป็นตัวอย่างตัวอย่างหน้าล็อบบี้ตัวอย่างเกมคร่าวๆนะครับผมแล้วก็มันบอกว่า gameplay sneak peek เนี่ยจะปล่อยออกมาในภายหลังนะครับเร็วๆนี้นะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยจะปล่อยวันที่ confirm แล้วนะครับว่าเกมจะเปิดวันไหนนะครับผมก็เราก็ต้องรอดู gameplay sneak peek ก่อนนะครับแบบว่าน่าจะปล่อยมาเป็นคลิปแบบนี้แหละเป็น gameplay นะครับผมแล้วเดี๋ยวเราก็น่าจะได้รู้แล้วว่าเกมเนี่ยจะเปิดภายในวันไหนนะครับแต่ทุกคนก็น่าจะคาดหวังให้มันปล่อยในเร็วๆนี้แหละเพราะมันไม่ไม่มีเกม Tower Defense อะไรเล่นแล้วนอกจาก Anime Last Stand ตอนเนี้ยผมอะโอเคครับต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกันที่ Game poll ดีกว่า game poll game poll คือการโหวตนะครับว่าอยากให้เกมไปในรูปแบบไหนนะครับ ทาง dev เนี่ยเขาจะออกมาอ่าเรียกว่าอะไรดีตั้ง choice ให้นะครับว่าเออเราอยากโหวตแบบไหนดีอยากให้แบบว่าตัวเกมไปทางนี้หรือไปทางนี้นะครับ ซึ่ง
ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด เนี่ยจะมีโหวตอยู่ทั้งหมด สาม อันนะครับจนถึงวันนี้เนาะก็เดี๋ยวเรามาดูทั้ง สาม อันกันเลยนะครับผมถ้าผมแปลอันไหนผิดก็ขอโทษด้วยนะครับผม
โอเคเรามาเริ่มกันที่อันแรกนะครับ ก็คือทาง dev เนี่ยได้ออกมาถามว่าอยากได้ความยากเนี่ยระหว่างด่านยังไงนะครับ ที่เราต้องการนะ ก็คืออย่างที่หนึ่งคือต้องการให้แบบว่ายากขึ้นไปแบบว่าด่านนึงแล้วก็ยากขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆหรือว่าอยากจะให้มีแบบว่าช่องว่างระหว่างด่านนะครับ แบบว่าเพิ่มขึ้นทุกๆสาม story นะครับแบบว่าเรียกว่าอะไรดี ด่านหนึ่งมันมีประมาณหกใช่ไหมก็คือสามด่านปุ๊บมันก็จะยากขึ้นแล้วแล้วก็ไปเป็นแบบว่ายากช่วงด่านสี่ ห้า หกหลังนะครับแต่คนก็โหวตไปนะครับทางที่หนึ่งนะครับ สองหมื่นกว่าคนก็คือให้มันยากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับแต่ละ stage นะครับผมก็อันที่สองจะเป็นเกี่ยวกับบอสนะครับผมว่าบอสเนี่ยจะไปในรูปแบบไหนนะครับอันนี้ก็จะงงหน่อยนะครับผมก็แปลแล้วแบบงงๆเหมือนกันเนาะอันที่หนึ่งน่ะมันจะเป็นประมาณว่าบอสจะมีกลไกของมันเองนะครับแล้วก็จะมีรูปแบบหรือแบบว่าเรียกว่าอะไรดีกลไกมาจากทางแบบว่า Anime ของมันเลยเนาะไม่ได้แบบว่าทำอะไรพิเศษเนาะส่วนอันที่สองนะครับบอสเนี่ยเราจะต้องไปตามแบบว่าสำรวจ map นะครับเพื่อดูกลไกของมันอาจจะต้องไปเดินทำนู่นทำนี่เพื่อทำให้มันอ่อนแอลงหรืออะไรอย่างนี้นะครับเพื่อแบบว่าสู้กับมันนะครับซึ่งคนได้โหวตไปทางอันดับหนึ่งเยอะมากเพราะว่าอันดับสองผมก็ขี้เกียจทำเหมือนกันว่าต้องไปเดินหานู่นหานี่เดินหนีบอสอะไรเงี้ยผมว่าอันที่หนึ่งน่าจะโอเคมากกว่าแบบยืนนิ่งๆโง่ๆแล้วก็ตีมันประมาณนี้นะครับถ้าแปลผิดก็ขอโทษจริงๆอันนี้ผมงงมากโอเคครับอันต่อมาก็จะเป็นเกี่ยวกับตัวละครลับในอนาคตที่จะเข้ามาในเกมนะครับก็คือหนึ่งเนี่ยตัวละครลับเนี่ยจะ damage แรงพอๆกับตัว mythic นะครับหรือว่าอาจจะแรงกว่าตัว mythic นะครับผมแต่ว่าตัวเนี่ยจะสามารถหาได้แค่ตอน limited time นะครับช่วงเวลาช่วงเวลาเดียวหรือว่าช่วงเวลาช่วงเวลาหนึ่งนั่นเองนะครับผมสองคือตัวละครเนี่ยแข็งแกร่งมากกว่าพวกตัว mythic มากๆนะครับในตอนที่เกมเปิดแต่ว่าจะไม่เป็น limited นะครับผมก็คือน่าจะหาได้เรื่อยๆเนาะแล้วก็เขาบอกว่าตัวละครลับทุกตัวเนี่ยไม่ได้ทุกตัวจะเป็น limited หมดนะครับบางตัวเนี่ยสามารถฟาร์มหาได้เรื่อยๆนะครับผมแล้วเขาก็เขียนไว้ว่าอีกรอสน่าจะเป็นอีกลิสนะครับใน Solo Leveling อ่ะไอชุดเกราะแดงอ่ะเขาบอกว่าตอนนี้น่าทำให้ balance แล้วนะครับแบบว่าค่อนข้างที่จะแข็งแรงมากๆนะครับไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับมันเพราะว่าการที่เขาออกมาให้โหวตอย่างเงี้ยมันเกี่ยวกับแค่ตัวละคร secret ในอนาคตเท่านั้นนะครับโอเคนะครับสำหรับข่าว Anime Vanguard ที่ผมเจอมาหามาได้ก็น่าจะมีแค่ประมาณนี้นะครับผมก็ติดตามมันต่อไปนะครับว่าเกมจะปล่อยประมาณวันไหนนะครับแต่เขาน่าจะปล่อยประมาณเดือนนี้แหละถ้ามันไม่บิดนะถ้ามันไม่ delay อีกนะก็น่าจะภายในเดือนนี้นะครับก็สำหรับใครที่อยากติดตามข่าวสารเกมนะครับลิงก์ Discord เกมอยู่ในคอมเมนต์นะครับผมก็อย่าลืมเข้ามาติดตามกันได้นะครับเผื่อเกมเปิดแล้วจะได้มาดูโค้ดมาดูแบบว่าตู้ตัวละครได้นะครับว่าตู้อะไรเข้ามามาดู sneak peek ใหม่ๆ spoil อัปเดตนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าแปลผิดหรืออะไรยังไงก็ขออภัยไปด้วยนะครับผมก็จะพยายาม อัปเกรดภาษาอังกฤษหรือว่าแปลให้เข้าใจง่ายยิ่งขึ้นนะครับผมก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้าชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมแล้วเดี๋ยวจะมาพยายามมาบอกข่าวเกม Tower Defense ต่างๆนะครับเดี๋ยวจะไปบอกพวก Anime Defender ด้วยนะครับผมก็สำหรับใครที่ชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมแล้วก็เจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย